มาติดตามสีสันนะครับ การสร้างศักยภาพทางด้านดนตรีให้กับเยาวชนนะครับ เป็นอะไรที่แบบนะฮะเนื่องจากหลังๆ นี้เรียกได้ว่ามีกิจกรรมมากๆขึ้นเลยทีเดียวนะครับ ทางด้านดนตรี ถ้าหากว่าเยาวชนประชาชนได้มีศักยภาพทางด้านดนตรี ก็เรียกได้ว่านำมาซึ่งความสุขไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับอบจ.สงขลาครับได้ร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาจัดอบรมเชิงปฏิบัติการทรัมเป็ตแก่เยาวชนนะครับทั้งนี้เพื่อยกระดับการศึกษาด้านดนตรีของจังหวัดสงขลาครับ ท่านผู้ชมครับเมื่อวันนะครับจันทร์ที่ 16 กันยายน 2567 ครับที่นี่ครับโรงแรมลากูน่าแกรนด์โฮเทลแอนด์สปาสงขลาตำบลพะวงอำเภอเมืองสงขลา จังหวัดสงขลานายณัฐพัฒน์ชุมทองเชิดบำรุงครับเลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาก็ได้เป็นประธานเปิดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการด้านดนตรีสำหรับวงเยาวชนในจังหวัดสงขลา Southern Siam Trumpet Festival 2024 นั่นเองนะครับ โดยมีหัวหน้าส่วนราชการในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา คณบดี คณะครูอาจารย์ นักเรียน นักศึกษาเข้าร่วม โดยมีอาจารย์ภูสิทธิ์สุวรรณมณี ประธานสาขา วิชาดุริยางคศิลป์ตะวันตก คณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา เป็นผู้กล่าวรายงาน ซึ่งสำหรับการจัดโครงการดังกล่าว โดยความร่วมมือขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา ร่วมกับคณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา เพื่อให้นักเรียนนักศึกษาและประชาชนทั่วไป มีความรู้ความเข้าใจในภูมิปัญญา ผ่านการสร้างสรรค์ทางด้านดนตรี โดยวิทยากรทั้งในระดับประเทศและระดับภาคใต้ พร้อมสร้างเครือข่ายความร่วมมือทางด้านดนตรี ระหว่างสถานศึกษา ทั้งระดับมัธยมศึกษา อุดมศึกษา วงการดนตรีอาชีพ นักวิชาการดนตรี และนักดนตรีในกลุ่มประชาคมอาเซียน ตลอดจนส่งเสริม และยกระดับการศึกษาด้านดนตรีของจังหวัดสงขลา รวมทั้งสนับสนุนการจัดกิจกรรมทางด้านดนตรี โดยภายในงานก็ได้จัดให้มีกิจกรรมเวิร์กช็อปอาทิ Trumpet Master Class Trumpet Seminar การสร้างเครือข่ายระหว่างโรงเรียนและมหาวิทยาลัย เพื่อแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ด้านดนตรีร่วมกัน และเทคนิคการปรับวงทรัมเป็ตหรือ Trumpet Ensemble Coaching นะครับ ก็เรียกได้ว่าเคล็ดลับต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้องนะครับกับดนตรีทรัมเป็ตนะครับก็ได้รับการถ่ายทอดให้กับเยาวชนอย่างไม่กักกันเลยทีเดียวนะครับเพื่อให้เยาวชนนั้นมีศักยภาพทางด้านดนตรีมากยิ่งขึ้น แล้วก็เรียกได้ว่าสามารถที่จะสร้างความสุขให้กับประชาชน ตลอดจนมีฝีมือทัดเทียมนะครับสากลเลยทีเดียวนะครับสำหรับนานาอารยประเทศทั้งหลายที่เขาเก่งทางด้านดนตรีบ้านเราเองนะครับก็เรียกได้ว่ามีการส่งเสริมไปไกลมากๆเลยทีเดียวนะครับทั้งที่ในจังหวัดยะลาแล้วก็รวมถึงมหาวิทยาลัยราชภัฏที่สงขลาของเรานะครับซึ่ง ก็จะเห็นได้ว่านะครับท่านอาจารย์วีรศักดิ์นะฮะก็อักษรถึงนะฮะก็เป็นอะไรที่เข้าร่วมโอ้โหเยอะแยะมากมายทีเดียวนะครับแล้วก็ได้สร้างวงประสานนะครับนะฮะต่างๆมากมายทีเดียวนะครับแล้วก็มีผู้ใหญ่ใจดีหลายคนเลยทีเดียวนะครับร่วมกันนะครับในการที่จะสร้างสิ่งที่ดีๆนะครับให้กับนะครับบ้านเราเน้นในส่วนของทางด้านดนตรีแล้วก็ยังไปแสดงในงานนะฮะอีเวนต์ต่างๆโอ้โหเยอะแยะมากมายน่าชื่นใจน่าชื่นชมมากๆด้วยนะครับ